เอาเท้าเน่าๆออกนะหำโอ้หนังบอกบ่มวน
มาผมทิ้งไก่ไอ้ตัว
เอามา
นะครับกูไปเจอ ไปก่อน ไอ้กูบ่แห้งอ่ะ
ไม่ต้องใส่มนต์น้ำบ่หม
ผมเป่าน้ำบัว
ู ยาง โอ้ยเนาะ มันสิไปใส่ได้บ่ล่ะเนี่ย
ช่วยดังนะ
ปาใส่
ช่วยดังครับ
มีพี่เลี้ยงรถอีก
รถดิโป รถดิโปไหมอะ
ไม่เหรอครูครับ
รถดีผมมีคันหนึ่งวัว
ไหนมีอะไรภูมิใจนำเสนอ
โดนพี่บอพี่เขียวหายไปไหนวะ พี่บอ
ไหน เดี๋ยวจะเฝ้า
อย่าไป
อย่างมันมะม่วงอะไร
ไปรักใครเลยรักมะม่วงดีกว่า
อ่ะ ลบถุงเท้าแต่ละท่านนี่ไม่ได้สอดปลองแปลงเลย
เอาไปถักไว้ก่อน นั่นละ เฮ้ยตัวมึงตัวรถไม่ตัวแดง
เลยอ้าว เอามาแล้วล่อนิ้วเบิ่งเอาใครสิไกลกว่ากัน
ผม เอารถผมครับ ผมนั่นครับชนหัว
คุณแต่งรถก่อนไปอีก
ต้องรีบกู ตัวตะการนี่ตัว
แล้วพูดแล้ว
โอ้ย
รถตู้
ไปไม่ได้นะครู
นิ้วก่อน
ชนเลย ชนไปก่อนชนไปก่อนอยู่เลย ตัวกระเป๋า
ก่อน
กูว่าแห้ง
เออแห้งอยู่ว่ะแต่ว่ารถตู้แห้งกว่าหมู่
เนี่ย
คำว่าค่าแต่ต่ำได้อยู่นิ้วเมื่อกี้
กูขับ
ท่านนี้ออกท่านนี้แล้ว
ไม่
ตั้งชื่อ
กูไปยังไกลเลยครับปวดแห้งครับ
ไปยังไกลเลย
ไปครับ
ใส่พลังภายใน
นี่ครับ หัวพี่ครับ
เอามา
อุ่น
หุ่น
ปวดไกลครับ
หุ่นหุ่น รถตู้แห้งเนาะเอ้ารถแบบนี้คือแห้งได้เธอมันเบาบอกคือจังไหน
รถกระป๋องมันแห้งกว่าถูกรถ
กำมาให้คุณครูบ้าง กลมให้คุณครูกลมบ่ได้ สรุปรถคันนี้แห้งกว่าหมูแห้งหย่อนส้มมันคืออหย่าง
กูเดียวนี่
มันเบาบ่
รถผมแรงแดงไหนรถกูจะนี่
มันเบาบ่ อ่ะ เอามาเป่ามา
รถที่หาย
ปิ่น
กูรถมันหายไปหมดเลยกูในกระเป๋า
<laughs>